Come fly with me กันค่ะ ทริปนี้เป็น 3 day trip เหมือนเดิมค่ะ รอบนี้มี layover ที่ Tulsa Oklahoma เป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่เลยค่ะ ตื่นเต้น Day 1 นะคะ เริ่มต้นจาก Denver ไป Fort Myers ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง flight นี้เราได้อาหารเช้าด้วยด้วย
ต่อ
flight ไปฮิวสตันแล้วก็ความสนุกก็เริ่มตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าเบนได้บินกับลูกเรือคนไทยด้วย เมาส์กันกระจายเลยค่ะ สนุกมาก จากนั้นบินต่อไป Tulsa ระหว่างไป gate ก็บังเอิญเจอเพื่อนร่วมคลาสตอน training เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันตั้งแต่จบ train เลยค่ะ ดีใจสุดๆเลย คุยกันแป๊บเดียวเพราะต้องรีบไป flight สุดท้าย แล้วก็ได้เวลาเลโอเวอร์แล้วค่ะ 32 ชั่วโมงเต็มๆ วันที่ 3 นะคะ บิน flight สั้นๆ จาก Tulsa ไปฮิวสตันใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วต่อไปวอชิงตันดีซีที่สนามบินฮิวสตันเขามีการแสดงดนตรีสดด้วย เบนก็เลยหยุดดูนิดนึง flight ไป IAD แค่ 2 ชั่วโมงนิด ๆเอง
แต่รู้สึกว่า flight ยาวนานมาก
ช่วงชั่วโมงแรกนะคะ turbulence หนักมากเลยต้องนั่งอยู่เฉยๆค่ะ แต่พอสภาพอากาศโอเคก็ลุยงานแป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ เพราะว่า flight นี้มี flight attendant ที่ดูแล economy ถึง 3 คนเลย
นี่
และ flight สุดท้ายนะคะ กลับบ้านที่เดนเวอร์การเป็น flight ที่ยาวสุดๆเลยค่ะ ตั้ง 3 ชั่วโมงครึ่ง แถมมีบริการขายอาหารด้วย service เสร็จก็ยังมีเวลานั่งกินข้าวแบบชิลๆ
ทำ
ถึงเดนเวอร์แบบ happy สุดๆเลยค่ะ ทริปนี้เหนื่อยแต่ก็สนุกได้เจอเพื่อนร่วมคลาสครั้งแรกหลัง train จบ และที่พิเศษสุดก็คือได้บินกับลูกเรือคนไทยด้วยกัน เป็น moment เล็กๆที่ทำให้รู้สึกเหมือนได้เติมพลังใจเลยค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ